แป้งอรจิรา ชี้แจงแล้วดราม่าตักอาหารตกใส่คนอื่นยอมรับพูดคำว่าไม่มีมารยาท ขอใช้พื้นที่ในการชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว สำหรับนักแสดงสาวแป้งอรจิราหลังจากที่ถูกโยงว่าเป็นดาราอักษรย่อปอ ทำอาหารตกใส่คนอื่นจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ซึ่งแป้งอรจิราก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าแป้งขอใช้พื้นที่ตรงนี้มนการอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งได้ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่ายและตัวแป้งเอง แป้งขออนุญาตอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของแป้งนะคะ ในขณะที่ตักอาหารอยู่ แป้งได้ทำอาหารตกถูกอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ และเนื่องจากตอนนั้นสถานที่คือที่โรงแรม ซึ่งแขกส่วนมากไม่ใช่คนไทยแป้งเลยขอโทษไปเป็นภาษาอังกฤษตามสัญชาตญาณ และเข้าใจไปว่าอีกฝ่าย ซึ่งในขณะนั้นสวมหน้ากากอนามัยอยู่ อาจไม่ได้เป็นคนไทย โดยหลังจากที่แป้งได้ขอโทษไป แป้งสังเกตว่าอีกฝ่ายแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการขอโทษของแป้ง ซึ่งตอนนั้นแป้งยอมรับว่าตกใจกับท่าทีที่อีกฝ่ายได้แสดงออกมา จึงได้เล่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของแป้งฟัง ซึ่งอยู่ด้วยกันตอนนั้นพอดีโดยขณะที่เล่าให้เพื่อนฟังนั้น แป้งยอมรับว่าแป้งได้พูดว่า no manner ไม่มีมารยาทกับเพื่อนออกไปจริงๆ โดยในส่วนนี้แป้งยอมรับผิดที่ด่วนตัดสิน และควรทำความเข้าใจท่าทีของฝ่ายตรงข้ามก่อน ซึ่งแป้งต้องขอโทษในส่วนนี้อีกครั้งค่ะ และแป้งเองจะระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้มากขึ้นในอนาคตค่ะ แป้งอรจิราวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แป้งอรจิรายอมรับเป็นดาราสาวปอ ทำอาหารตกใส่คนอื่นด้านผู้จัดการ เผยเจ้าตัวติดภารกิจครอบครัวคาดอีก สองถึงสาม วันจะชี้แจง จากประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ที่มีผู้ชื่อ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้อัดคลิประบายความในใจหลังเจอพฤติกรรมไม่น่ารักของดาราสาว โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้เผยเหตุการณ์ดาราสาวทำอาหารกระเด็นใส่เสื้อและได้กล่าวขอโทษเป็นภาษาอังกฤษแต่เหตุการณ์ไม่จบเมื่อดาราสาวได้พูดประโยคว่าไม่มีมารยาท ซึ่งผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้ระบุชื่อดาราไว้อย่างชัดเจนว่าชื่อเล่นปอ ชื่อจริงอ ต่อมาในอินสตาแกรมของแป้งอรจิราชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นพร้อมกับบอก รอฟังความอีกมุมและคำชี้แจงหากเป็นเธอจริงๆล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรคนดังได้เผยไว้ในรายการแฉ โดยระบุว่าผู้จัดการ ส่วนตัวของแป้งอรจิราได้ออกมารับแล้วว่าดาราสาวชื่อเล่นปอ ชื่อจริงอ ทำอาหารตกใส่คนอื่นในโรงแรมจนกลายเป็นเรื่องดราม่านั้นคือ แป้งอรจิราจริงพร้อมกับเผยถึงข้อมูลเท่าที่ทราบเจ้าตัวได้ขอโทษไปสองครั้งแต่ไม่คิดว่าจะมีการไประบายใน ติ๊กต็อก และยังเผยอีกว่าตอนนี้แป้งกำลังยุ่งเรื่องคดีของสามีที่โดนโกงสามล้าน และผู้จัดการ ส่วนตัวของแป้งได้บอกว่าแป้งจะออกมาชี้แจงในอีก สองถึงสาม วัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ